วัตถุดิบก็จะมีในส่วนของกุ้งขาวครับ ต้นหอมผักชีครับ ผักชีไทยกับผักชีฝรั่งนะฮะ มีมะนาวครับ มีหอมแดงครับ มีใบสะระแหน่ครับ แล้วก็มีข้าวคั่วครับ แล้วก็มีพริกป่นครับ แล้วก็จะมีผงชูรสกับน้ำปลานะครับ เริ่มจากแกะกุ้งก่อนนะครับ เอาในส่วนของหัวกับหนวดออกนะฮะ แล้วก็เอาขี้ในส่วนของตรงหัวออกนะฮะ แล้วก็ตัดแยกไว้ฮะ เลาะเปลือกในส่วนของตัวกุ้งนะครับ เลาะเสร็จก็ผ่าหลังนะฮะ ผ่ากลางหลัง ผ่ากลางหลังเสร็จเอาขี้ในส่วนของกลางหลังออกนะฮะ แล้วก็แบะกุ้งครับ ทำอย่างนี้ครบทุกตัวนะครับ นะครับ พอครบทุกตัวก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำโซดาครับ เพื่อดับคาวนะฮะ แล้วก็จัดเรียงใส่จานครับ จัดเรียงใส่จานเสร็จไปแช่ในส่วนของช่องแข็งนะครับ ผมได้แช่ไว้ประมาณสัก ผมแช่ข้ามวันเลยนะฮะ คราวนี้มาเริ่มทำน้ำยำนะครับ น้ำลาบนะฮะ เริ่มจากซอยหอมแดงแล้วก็ต้นหอมผักชีครับ แล้วก็ในส่วนมะนาวก็หั่นพักไว้นะครับ ส่วนใบสะระแหน่ก็เด็ดแล้วมาซอยทีนี่นะครับ เริ่มจากบีบน้ำมะนาวลงไปครับ ผมใช้มะนาวอยู่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยน้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยพริกครับพริกป่น ตามใจชอบครับ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะครับ แล้วก็ใส่สะระแหน่ฮะ คลุกเคล้าให้สะระแหน่ส่งกลิ่นหอมในน้ำลาบนะฮะ แล้วก็หอมแดงครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีครับ แค่นี้เองครับ เมนูง่ายๆฮะ แซ่บๆ แก้มเหล้าครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี่ใส่สุดท้ายนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูดในส่วนของน้ำของที่เราจะไปราดเนี่ยนะฮะ แล้วก็เอากุ้งออกจากช่องแข็งนะครับ นะฮะ แล้วก็ราดครับ ก็จะได้เมนูแล้วฮะ น้ำตกกุ้งครับ ราดให้ครบทุกตัวนะฮะ เวลาทานก็แนะนำว่ารอให้กุ้งหายแข็งก่อนนะครับ เป็นอันเสร็จครับ ง่ายฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ครับ เป็นอันเสร็จครับ ขอบคุณครับ